คนมาแล้ว
2,000
ฉันอยากจะกอดเธอนานๆ
โอ้มี50ตัว
เวลาลองกลับมาแก้ไข
พี่บี
ลูกคอลูกคอลูกทุ่ง
ลูกคอลูกทุ่ง
โอมามันไปเคาะบ้านเฉยเลย
ไอดี1205ครับ
อุ้ย
ได้รถชัก
ชักเอ็ม
ชัก
เฮ้ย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 
ไม่ผมจะ
เฮ้ยเอามาเลย
บอสครับเปิดรถให้หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมไปดูหลังให้บอส
ผมจะ
อย่างนี้ผมลงไปช่วยบอสไม่ได้นะ
โอมามึงหลวมเกินโอมา
ฟังก่อนผมจะอ่านชื่อแบบแต่มันขัดไง
พี่เดียวดิอ่านพี่เดียวดิ
โหอันนี้ยังไงต่อเนี่ยจะเอาตัวต่อปะเนี่ย
มันออกกันหมดแล้ววะไอ้เหี้ย
มันจะเล่นต่อป่ะหรือว่ามันหนีนอนแล้ว
น่าจะหนีนอนนะเพราะเมื่อกี้มันต่อยตลอแล้วก็เอาเข้าคุกอะ
มันออกหมดยังวะ
กูเช็คเว็บแป๊บเพื่อน
พี่นายแล้วบอกด้วยนะ
เว็บเลยเหรอ
เป็นไง
เดี๋ยวผมไปเช็คบ้านมันให้นะ
ไม่มีพี่อยู่บ้านอยู่ในคุกเจอมันไหมน่ะ
เฮ้ยไม่สนเลยเป็นเดี๋ยวไปเช็คต่อ
ปูชี
อยากจะเช็คไม่ละเอียด
ปิงใหม่พี่สปริงได้สปริงสอง
ไปเคาะเอาลูกอม
อันยองอาไซโอคิสตามิดา
สตอรี่จบแล้วผมจะไปเล่น
ไม่ชัวร์ว่ามันหรือเปล่ามันขับหนีกูเนี่ย
เฮ้ยยิงเลย
สตาร์บอยติดหออ่ะติดคุก
รถไม่โง่ไอ้รถคันเนี้ย
กูลากข้าหัวเลยวะ
ถ้าเราจบนี่ไปเล่นเมืองดังดีกว่าโซโซ
มึงดังวัดฟ้า
โซ่แจกไม้จริงป่ะ
กันได้หรือยัง
จริงแต่เล่นตอรี่ไม่ได้
สามเท่าเข้าเมืองมันไม่หยุดเลยว่ะมันโดนเลย
ไม่มีเลย
ใช่แจกไม้ได้แค่กิจกรรม
พี่ช่วยพี่ทำดิให้ไม่ทำ
มันต้องเปิดอะไรอีกป่าวะหมดแล้วป่ะ
กูทำนะกูนั่งแดกข้าว
แค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอที่ต้องเปิดเหรอหมดแล้วเหรอที่แบบเด็ดๆอ่ะ
ตอนนี้อยู่ตู้เอ๋อ
ถ้าเวลาเที่ยงคืนเราควรกินอะไรวะ
หมูกรอบผัดพริกเกลือ
ไข่เจียวดาว
เอากระดาษกลางไอ้
พริกแกงหมูป่า
พี่บ๊อบร้าน
หมดแล้ววะคุณดู
ผัดเผ็ดหมูป่า
แค่นี้ใช่ป่ะ
หน้าพ่อมึงดิร้านหน้ากูจะกินร้านนี้
ไอ้หรอมันเป็นลัมโบนะเจอหรอ
ไม่ผมตามพี่อยู่ตามพี่
เริ่ม ก็เป็นงี้
มีไหนรู้นี่ว่าหมดแล้วป่ะ
พี่โจอยู่ไหน
ของลิลลี่เหรออะไรวะ
พี่ผมเข้ามาแล้ว มีไฟไหมพี่
พี่จะไปอย่างเดียวเลย
ผมง่วงแล้ว
ไปไหน
เชื่อบัตรประกันโอ้ย
ถามว่าดิใครมีเบอร์มันอ่ะโทรมันไปดิเล่นไหม
90
โทรไปแล้วมันปิดเครื่อง
ตุงตุงตุงซาฮุล่ะ
ชิบหายแล้วมันปิดเครื่องใส่วะ
โอ้มัน
มีอะไรรู้นี่ป่ะไม่มีหรอ
ไม่
ปิดเครื่องเท่ากับออกเกม
แบตมันหมดหรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่ามันลืมเติมตังค์หรือเปล่า โอ้พี่มันไม่เล่นแล้วหรอพี่
ไอ้ใคร
เสียใจ
มีใครรู้จักคนอื่นไหม
ไอ้ไว้มึงยังไม่ไปเตะบอลอีก
มีโฮปคนหนึ่งกำลังจะเข้าคุกไปคนนึงมีโฮปกำลังจะเข้าคุกไปคนนึง
อะไรนะไว้
ไปดับไปดับ
ไปลุมยำมาในคุก
ผมไม่ได้ไปแล้วผมตั้งใจเรียนแล้ว
เอาดี
แม่มันไม่ให้ไปเทลกูบอกให้มันหนีออกจากบ้านแล้วมันไม่เชื่อกู
ๆแต่มันใจมึงรักฟุตบอลอ่ะ
ผมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วผมเรียนอย่างเดียวแล้วผมตั้งใจเรียน
เราต้องมี31ไม่ใช่หรอ
ไม่ตอนเตะบอลมีคนพูดป่ะแบบฟุตบอลกำลังร้องไห้อ่ะ
คนอื่นว่าไงนะพี่
ไปดูกันเหรอ
พี่ซับเดี๋ยวผมไปดักร้านเสื้อผ้าคุกเนาะ
ใช่เหรอมีคนจะเข้าคุกเหรอ
มีคน
มีใครขายนาโนเก่าไหมครับ
เราไปไหนอ่ะ
หรอครับ
นี่ยังอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
บัตรตีอาวุธเหรอครับ
เล่นหนึ่งคนกับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่ใช่หรอ
โอ้เข้าคุกไปแล้วนะเข้าคุกไปแล้วเข้าคุกไปแล้ว
มีใครขายนาโนเก่าไหมครับ
ได้ เดี๋ยวกูเข้าไปกระทืบมัน
เวลาคุกมันเยอะนะถ้าแพ้ไฟ
ระวังมันเหลี่ยมนะแล้วมันออก
มีใครขายนาโนเอ้ยขายนาโนเก่าไหมครับ
คิมรู้จักการเจรจา
เอาครับตัวเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่คิมไม่ใช่สายตัวปิดเครื่อง
ไม่ใช่ เฮียก็พูดไปอ่ะมันก็
เป็นหนอนไอ้หนอน
มันบอกว่าได้อีก2-3ไฟอ่ะ
โอ้โห
การจบเลยดิ
เอาเงินสดได้ไหมครับ
เริ่มง่วงแล้ว
สดไปเฮีย
ไม่เราอุ้มอ่ะไอ้เหี้ย
มึงบอกมันป่าว่าใครไฟแพ้กดรีเมคเลยเหรอป่ะ
บอกมันขอแป๊บนึงได้ป่ะเวลาคุกเดี๋ยวกูจะไปเซ็ตถุงห่อเข้าบ้านด้วย
เขาบอกไฟใหญ่ ไม่เขาบอกไฟใหญ่
บอกมันว่าใครไฟแพ้กดรีเมคเลย
อะไรไฟใหญ่หรือเปล่าพี่บอลจะตีแล้ว
โอ้ยไม้เดียวเลยไม้
ไอ้
อร่อยนะรถมึงว่างปะ
มีเวลาคุกอยู่เลย
89ครับกระเป๋าอะไรครับ
ไม่มีเวลาคุกอีก20 นาที
ไม่
มันด่าพี่กูให้ปล่อยพี่กูตีมันด่าพี่กู
ปล่อยไปเถอะเสียเวลาเนาะ รู้เรื่องหน่อย
เป็นอะไรกันวะเนี่ย
เออ
งงเงงกันอย่างวะแกงคุณ
รับนาโนเก่าครับฮัลโหลครับ
เอาหรอเฮียเฮียโอนค่าจะกินให้หน่อยเฮีย
รับนาโนเก่าครับฮัลโหลครับรับนาโนเก่า
ใจเย็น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 อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกใจเย็น
รับนาโนเก่าครับมีใครขายไหมครับรับนาโนเก่า
มึงรู้หรอว่าใจเย็นแต่มึงหิวอะไรวะ
มึงไม่ฟังอีกเหรอ
รับนาโนเก่าครับ
เฮีย
คนในแก๊งมีใครว่างวะ
ใจร้อน
กว่าว่าจะมาใจผมจะขาด
กูหน่อยสิเพื่อน
สู้ก็คงตาย
กูติดเนี่ย
พี่ติดไหนวะเพื่อน
ผมโดนตำรวจไล่อ่ะตำรวจไล่สุสานชักนม
หลายเถื่อละหลายเถื่อละกูเรียกแม่
กดไอ้นี่มากดไอ้นี่มากด location เฮ้ยกดของคุณพี่อะไร
ยี่ให้กดที่คนละ
ไอ้เกอร์บ้านอยู่ใกล้นะเนี่ย
เอ อซื้อของซื้อของเว้ย
ไอพี่สมัยหนุ่มๆแล้วที่บ้านมันอยู่ใกล้ๆผมอ่ะ
ทำไมกูไม่เห็นมึงพูดแบบมันเลยวะ
โอ้ไม่น่าเปิดเลย
มันอยู่เชียงรายสมัยนี้มันอยู่เชียง
ใช้เงินแดง
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่เคยอยู่เชียงรายมันอยู่เชียงราย
แลกเงินแดงโจ
ใช้เงินแดงเท่าไหร่
พันหนึ่งมั้ง
พันหนึ่งมั้ง
พันหนึ่งพันหนึ่งเดี๋ยววะ
พันหนึ่งพันหนึ่ง
หลักร้อยเนี่ยพันหนึ่ง
วันนั้นมันมีเชียงรายถามอ๋อ
มายัง
อะไรวะเนี่ย
ไม่พันหนึ่งนานแล้ว
ตัดลวดให้เลย
ไม่เคยคราฟเลยวะ
สุสานชักนมสุสานชักนม
รู้ได้มารับยังรู้หน่อย
เออสุสานชักนมมีแล้วมึงแอบขุดสมบัติไปไหน
มีลวดมีลวดมีลวด
แล้วเห็นแล้วเห็น
ทำไมมึงโดนลวดอ่ะ
ไอ้ฮอลืมเลยมันจะไม่โดนได้ไงพี่
ไหนอะ
กำลังไปนะกำลังไปนะ
เร็วเล่นโซโซ
อะไรนะ
นึกออกไปเซ็ตของทำนาโนกัน
อะคุ
ไอ้หมดทำกล่องเหล็กตรงไหนวะ
รับนาโนเก่าครับมีใครขาย
รถทั่วไปอ่ะบอล
น้องไม่ต้อง
รวมเหล็กอะ
เอ้ยมึงว่ากูถ้ากูไปทำ challenge กินข้าวแกงกะหรี่4 กิโลมึงว่ากูไหวไหม
ด้านหน้ามึงไหว
อยู่แล้วไหวอยู่แล้วเทล
ตัวนี้บอลตัวนี้
แก้มือสองข้างก็2 โลแล้วเนี่ย
กูแหละคือบอสแบบกูนั่งกินอะ speed
ปกติก็แดกเป็นกระมังอยู่แล้ว
บังเลยเหรอ
โหลไหมตามเคสเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยค้าง
พี่ทำ
อยู่ไหนละอยู่ไหนละอยู่ไหนละอยู่ไหน
สุสานชักนมเลยผมวนอยู่สุสานชักนม
โอ้โอ้โอ้
ยังไม่เห็นเลย
มีเหล็กเท่าไหร่วะ
ไปพี่ครึ่งหลอดครึ่งหลอดนาโน60นาโน60
โอเคโอเคโอเค
ได้น้ำนี่
เทปป่ะเทปป่ะ
เฮ้ยกูเจอตัวหลุดมันเผาเผาเผา
ไหนบอกไฟใหญ่
บอกไฟใหญ่วะเนี่ย
นายเป็นอะไรวะ
ไปเซ็ตของได้แล้ว
แล้วมึงยิงมัน
ใจนะพี่ขัดใจ
พี่ไม่จอดพี่ไม่จอดเดี๋ยวผม
เลิกเก่งมันเนี่ยมันโทรมาไม่หยุดเลยเนี่ย
จอดไม่ได้ว่ะเยอะเกินไอ้เล็ก
เฮ้ยคันไหนอะเฮ้ยมีคันอื่นไหมมีคันอื่น
อยากจะก่อน
ไอ้ถ้ามันไม่จมไม่ไหวก็ปล่อยเกมเลยจะได้ไม่ติดกันได้เหมือน
โหนานยังวะ
แต่ตอนนี้ตลาดสดพอแพ้มา
ปล่อยเร็วๆจะได้ไฟเดี๋ยวง่วงกันอีก
ได้จับอยู่เนี่ย
เลยเฮ้ยฟังดีไหม
หากันมาแต่
โดนทำไมอ่ะ
บ่ไม่มีแวว
ใครไม่ฟังเอาไป 2M
โทษโทษ
ไม่มีวีแวว
ปล่อยเกมไปเลยปล่อยเกมไปเลยยืไม่ไหวอ่ะ
ไอ้หมูบอกแก๊งมาเบลวนหน่อยดิ
เกมเลยแล้วก็ใครที่มีเวลาคุกก็ไปเล่นปืน
อ๋อมันเป็น
ฮัลโหลใครอยู่ใกล้เรียกไอ้หมูให้หน่อยดิไอ้หมู
ขับรถไปแล้ว
ไอ้หมูบอสเรียก
กลับไปด้วยดิ
บอกแก๊งแก๊งเรามาเยอะแล้วใช่ป่ะสวย ระแวง
คันไหนอะพี่
ไอ้นายลมเข้ามาไอ้นาย
บอกเพื่อนเรามาเบลบนเยอะๆหน่อย
ว่าเราควรมีแข่งร้องเพลงนะ
ฮัลโหลบอสบอกว่ารวมเบลบนรวมเบลบน
ไอ้บอสสั่งรวมอ่ะ
พี่บอสแจกของ
เบลบนเซ็ตของเบลบน
แจกของ
บอส
บอสของครับไม่มีก่อนนำพอดีเลย
ยาว
ให้อันนี้ป่ะกล่องซ่อม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสอุ้ยอุ้ยบอสแจกกล่องซ่อมนาโนใหม่คนละ
05ครับ
เออเนี่ยเออดีเลยไม่ใครมีขอยืมบ้างเนี่ยเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
เอ้ย
ไม่ต้องเอา
เร็ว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 บอสแจกของบอสแจกของ
กูได้นะกูได้มัน30ตัวแล้วนะกล่องใหม่ของครับ
ขอบคุณครับบอสขอบคุณครับ
รอก่อนนะพี่อย่าเพิ่งแจกหมดนะ
วิธีเรียกให้เพื่อนมาไว
20เอ้ย2305ครับ
จากที่อยู่ด้วยกันมาครึ่งปีต้องให้ช่วยขาไปสักอย่าง
ยิง
ช่วยครับพี่อะไร
ผมขอบุหรี่ที่ปากหน่อยไหมพี่ผมเห็นที่พี่ดู
มานานแล้วติดอยู่เหรอไม่พี่อยู่เลเบลกันต้องนานแล้วเนี่ยเดี๋ยว
พี่บอลผมไปด้วยได้ไหมรถผมมันพาวแล้ว
ไอ้พี่ยังขายไปแล้วขอโทษพี่
ยังมากันนี่อยู่เลยไหม
พี่ใหม่รถเต็มปะ
พี่ใหม่
ตั้งแต่รถ
ไม่เต็ม
แล้วนะไม่เหลือเลยหรอ
แต่กินไม้แกกูว่าจะขายให้หมดเลยเหมือนกันเพื่อน
แหวนแม่กูไม่อยู่แล้วกูเดี๋ยวทำหล่นในท่อ
ครับผม ID 2305ครับ
ไอ้คิดถึงมีกูอ่ะมี
แจกของใช่ไหมบอส
กลางมีโทรศัพท์ปะ
รู้ไหม
2122
ไอ้ใหม่มีปะขอยืมมึงเนี่ย
เออยืมเลย
กล่องซ่อม
บอสแจกของไม่ใช่เหรอบอส
มึงจะซ่อมนอกทำที่อะไรไม่ซ่อมโต๊ะอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ก็แย่อยู่อ่ะถ้ากูไม่ซ่อมนอกอ่ะ
ไม่นาย
มาแหกคุกให้หน่อย
ไปทำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูดบ้องสักรอบไหม
เล่นหน้าคุกนะ
พี่ช้างพี่แจกของเหรอพี่
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยมันฝอยกันไปเองพวกโง่
โอ้โหนึกว่าแจกของรีบมาให้ควักเลยไวรีบมาให้ไว
<laughs> รีบมาให้ไว
ไหนไม่โคตรใจดีเลยวะ
เก็บตังค์
ไม่มีใครซื้อของที่บ้านปะ
ซ่อมมาซ่อมของบ้านมา
ไม่ใครไปซ่อมที่บ้านแล้วไปปล่อยเขาด้วยก็อยู่บนบ้านอ่ะไอ้เหี้ยเขาโทรมา มูไปปล่อยเขาด้วย
เดี๋ยวปล่อยให้เดี๋ยวปล่อยให้
กระทืบเขาปล่อยเขาได้แล้ว
โยโยสาเด
ขังหมาไว้ลืมเลยเฮ้ยหมาลืมโทษ
มันเข้าบ้านหรือล็อกบ้านวะ
ไหนๆเพื่อนก็มีเวลาคุกเยอะเราเล่นหน้าคุกไหม
อะไรบ้าง
เอา
มีถ้าล่าสุดตอนนี้มี
เวลาคุกมันไม่ได้เด้งออกอ่ะ
13 นาที
ตู้ปลา
ก็ให้คน
เติมเท่าไหร่วะ
อยู่บนรถไงแล้วก็เวลาหมดมา
มันเรียกผมมาพี่เบา
เฮ้ย
แต่เวลาคุกแก๊งมันเยอะกว่า
ไม่รู้หรอก
แค่ตีคิดสัตว์ยูตี3ชิ้นนี้
ฮะมึงได้ดีวะ
ทีเดียว
โปรปะวะ
ใจเย็นครับบอส
อุ้ยเมียใคร
ไอ้แบงค์เมื่อวานกูตีไปกี่อัน
พี่ลั่นนะ
ไม่รู้
เอ้ยไอ้แบงค์ไม่อยู่ไอ้โจอยู่เมื่อวานกูตีไป13อัน
ติดปะ
ไอเทียมึง
ไม่ติดนะอัน กล่องมืดกล่องรถ1อัน
ผมปะ
โอ้โห
คุ้มเซิร์ฟ
จริงผมได้ทั้งรถตรวจทองได้ทั้ง
ดีกว่าโซโซหน่อยโซโซกูเปิด20,000
อุ้ยอุ้ยเยสมา
ได้
มีมึงอะดวงตัวอยู่เดียวเนี่ย
มีที่ไหนอะ
ดวงมึงตัว
เยสมา
2 3
ลั่นดิ
7ครับ
ไม่รู้มาก่อนแล้วมีกล่องไอ้โง่นี่ด้วยอุ้ยอุ้ยซ่อมนาโนซ่อมนาโนโอ้ชิต
แฟชั่นมันเกะกะ
โอ้ชิตโบ
กูว่าดูมึงอยู่นะ
วัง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 
2 2 2 0นะพี่เทียวอยากได้แฟชั่นกับเราพอดีเลย2 2 0
อย่างละทีสองทีอ่ะแต่สปริงตีทีเดียว
2 2 0 2แล้วพี่
ตีทีนึงแล้วก็
เฮ้ยใครเป็นเฮียอะไรวะ
มาเลี้ยว
เฮ้ยดวงมึงดีจังวะบาเช็คตัวมาหน่อยครับมันตีทีเดียวหมดเลยพวกสปริงอีวอะ
ปรับเปอร์เซ็นต์ป่าวะ
ไม่มีที่บวกโชคเลยนะ
มีแค่ขนนกอ่ะ
โอ้โห
หรือว่าที่บวก
ตีกิฟต์กับสปริงให้หน่อยครับ
ถ้าดวงกูดีนะ
จริงครับบอสคนมัน
เฮ้ยไอซ่อมนาโนนี่มันพก12อันได้ปะในตัว
มันได้อันเดียวครับบอส
ก็มันอยู่ในตัว12อันนะใช้ไม่ได้
คนใช้ไม่ได้
ว่าไงจะละ
เพื่อขอถุงห่อหน่อยได้ไหมครับ
รู้แค่เทสที่อะไรเต็มตัว
ไม่น่าเปิดเลยสัตว์แล้วเนี่ย
อย่าเอาไม่ได้ต้มหมูขาย 50M อ่ะ ขายสองข้างไปเลย
ตู้หมูคืออะไรวะพี่เขียว
เฮ้ยเศษม่วงๆนี่คืออะไรวะ
ขอยเทลข้างไหนขอยเทลข้างไหน
ไวเบไวเบพี่ครับ
คน
พี่ไม่เอาพี่ให้ผมได้นะพี่ไวเบนั่นน่ะ
2 0 2นะบอส
ไวเบพี่ตีมัน
อะไรที่บอสเนี่ย2 2 2นะ
ไม่แต่
เอาเลยเฮีย
เห็นตอนนี้เห็นมีคนขาย30เองนะตุ้มหมู
เฮียแบ็คตอนไหนจัดไอ้เฮีย
เอาไวเบหายไปไหนนะน้องเอ้าเอ้า
นี่
ไม่ด่า
มีคนรับรถกาชาน่ะไอเทลรถมึงอะ 2M
ไหน กูขายไป 1.8 เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยใจเย็น
โชดาเดดเอจิเนอร์เดด
เป็นอะไรกันอยู่อ่ะพี่
มันเป็นอะไรวะ เฮ้ยไวเบตีต้นไหนวะ
ตีอะไรครับ
ไวเบตีต้นไหนวะ
ที่ไม่เสร็จไวเบหรอบอส
เลเจ็ดอะไร
ก็นี่บอสโต๊ะสีส้ม
ปล่อยเขาไปเลยใช่ปะ
มันตี50โอกาสติด50 50นะบอส
ฮะ
ให้เขาเลือกไหมหรือว่า
โอกาสติดมัน50 50นะ
เลือกจะเลือกเอง
กูทีเดียวเลยอ่ะแบบวัดใจอ่ะ91อันนั้นได้ปะ
ได้ดิบอสถ้าแตกเข้าหมด
เราจะนัดบ้านหรือให้เขานัด
ได้มันโอกาส50 50
มีใครจะเซ็ตถุงห่อปะ
หน้าคุกใช่ไหม
ผมมาตายแล้วหน้า
ทีละสิบทีละสิบทีละสิบล้าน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 ไอ้น้อยจอ วอร์มมือก่อนดีกว่าวะ
นอน
ไงบอสแตะติดไหมบอส
พี่ก่อนหน้าบ้านครับ
ไม่ติดไม่ติด
ใช่
ว่าไงว่า
เซ็ตมาหน้าตู้นะ
ถ้าอันนี้ไม่ติดปุ๊บอันนี้สองติด
พี่ปล่อยไปแล้วนะที่บ้านอ่ะ
วันนี้ได้อย่างนี้เลย
อันนี้สองกูว่าติดอันนี้สองกูว่าติดโอกาส50 50อ่ะไม่ติดไปแล้วรอบนึงอ่ะแค่นั้นล่ะ
อยู่ร้านเสื้อผ้าครับ
โอเคครับ
10 อันดิน้อง อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ทำไมมี28เมื่อกี้มี30หายไปใน2วะไอ้ไว้
ตัวที่เราดองไว้มานะจ๊ะ
มี29มี29สักพักเลย
ทำไมยังไม่ได้ดูเลย
เอ็น
เข้าไปฮะ
เอ็นอยู่ไหมวะ
ต้องแก้ต้องแก้ดิต้องแก้ดิเอ้ยไม่ใช่หรอก
เคยเรียก
เด่นเอ้ยลุงเด่น
ยิ้มเสียงเลยผม
เป็นไปไม่ได้หรอก3 ตาติดที่ยังไม่แตกหมดเลยอ่ะ นั่นไงไอ้น้อง
มาตีคู่มากับคุณซีเคพาร์ทเวิร์
เฮ้ยไอ้หน้าบ้านคืออะไรวะ
ติดอีกไอ้สัตว์หน้าหี
อย่างนี้ก็เติมเดือนละแสนแย่เลยดิ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยมึงจะติดเอ้า โอ้ทีละอันแม่งติดง่ายอย่างวะ
โอเคไหม
เว้ยคนกลับมาเล่นเยอะเลยไง เฮียจะมาไหมอ่ะ
บอสตีเยอะหรอครับบอส
ไม่อ่ะเอาคือเฮียล้อเรียกผมอ่ะ
เขายังบอกรถไฟอะไรบั๊กอยู่เลย
โอ้มัน
มาดิ
ไม่หรอกนะนี่เล่นจริงวันเนี้ย
มาดิสัตว์
นั่งอยู่
มา
ตก
ไม่แล้ว
20 ลวด20 ลวดวัยรุ่น
รอเฮีย
เจ้าของประเทศยังเจ้าของจอมยุทธคนทำจอมยุทธยังไม่รันเลยจะไม่เฮียรันได้
หมดแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ก็ skin LK เฮียโคตรสวยผมบอกเลย
ทำแล้วเหรอพรุ่งนี้ค่อยว่า
เพราะ skin
นี่หลายเรื่องหลายปัญหาว่า
ชอบเดิม
หลายอย่างมาก
โอเคโอเค ไม่ครับผมออกไปก่อนนะจะได้คือวัน
ห่ออีกปะ
ยาจริงไหมเนี่ยเฮีย
ห่ออีกไหม
เฮียเคยพูดไม่จริงด้วย
จะออกจากบ้านแล้วนะ
ทำไมเหลือ27วะ
กูเริ่มระแวงเฮียแล้วป่ะ
มาหารถหน่อยเดี๋ยวหาไปดูดบ้องกัน
รอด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 เกือบซวยเฮีย
ออกขโมยบ้องนะที่บ้านอะ
ที่บ้าน
จุ้งยา
เยอะไม่ใช่หรอ
ทำไมจุ้งทำอย่างนั้นล่ะ
ฟรีบ้านบองฟรีมาเลย
พี่กายหน่อยวะ
ที่บ้านมี
โอ้ เราไม่ไปดูดบ้องเหรอ
ไอ้นี่ไงกันไปนี่ไง
บอสคืออะไรครับบอส
จะเติมหรือเปล่าหมู
ดีไอ้นี่ใบเบ
คิดทำไมมันบวก 30% มันคุ้มอยู่แล้ว
พี่แป๊บนึงพอดีเลย
อะไรวะเฮีย 30%
บ้าอยู่ไหน
ยอดเฮียเท่าไหร่
หน้าคุกเหรอ
ใช่ครับผมกำลังขับไป
บอสครับ
ไอเต็มตัวดูดบ้องไป
ไอ้ยอดบอสกับยอดผมเอาไปรวมมาตัวเล็กได้ไหม
ไม่รู้เลยอ่ะ
ได้
แล้วผมเท่าไหร่50,000มั้ง
ตู้บ้าน
แบร์คืออะไร
50,000ของผมอีก
จีคืออะไรแบร์อะไรวะแบร์ไม่อยู่ในวอลเหรอ
ต้องได้
พี่แวนน่าจะแชร์เข้ามาตาย
อารมณ์ดีอย่างเนี้ย
ไออยู่ในตู้ไอตู้คุกอะ
เสื้อผ้ามันเปลี่ยนบ้าง
อะไรวะ
เฮ้ยแต่มันมีหุ้นตัวใหม่มาดิเอ็กโอเอ็กโออ่ะ
โอ้ยัดแม่
ตัวนี้ขึ้นอยู่นะ
เต็มอีสัตว์
อ่ะขึ้นนะขึ้นนะกูบอกกันนะ
เอา10 กล่องครับ
ตัวมึงยาว
ได้น้อยจังวะ
เดี๋ยวเฮียซื้อประมาณ 60% แล้วเดี๋ยวเฮียปิดทิ้งเลยแล้วเทลไปทำแล้วก็ไปทำไป
ขอบคุณครับเฮีย
มาเดี๋ยวน้อย
อร่อยตัวไหนติดละ
10อ่ะ
ไอแบร์อยู่
ขวดรวดเลย
อุ้ยได้เข้าแล้วนะละได้เข้าแล้ว
เกียร์ทีวะ
น้องเกิร์กป่ะน้องเกิร์ก
รวมไหนกันครับ
จุก ออินครับผม
เป็นตัวดูดบ้องดิ
ไปดูดบ้องดิกา
จุกเลยโดนดอกกี้ไป
ขับอะไรมา
หน้าซิดเลย
ดูดบ้องให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเต็มกลับนะ
อันนี้ไฟท้ายแล้วใช่ปะ
เสียงมันมากัน
รวมผับรวมผับ
แต่มาเล่นมุกเหี้ยอะไร
บ้องดูดบ้องเด็กเป็นเล็กลงมา
เด็กเป็นเด็กเป็นเล็กอะดูดบ้องแต่ผู้ใหญ่อะดูดเป็น
ทุเล่
โอ้ยัดแม่โดนแดกเว้ยอีเหี้ย
ลูกเป็นผู้หญิงเหรอเพิ่งรู้
โอ้จบจบจบ
แห้งเลย
ว่าสตรีมเหมือนก่อนพูดทั้งนี้
นี่เรานะ
ที่ออกคุกพี่
เกลียด
บ้องดิยิ่งไปกลางยิ่งมึงยิ่งต้องดูดนะเว้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ผมอยู่หลังร้านเนี่ย
มันดูดอยู่เนี่ย
กิจกรรม
ให้เขาดูไปเถอะเรานัดไฟอะ
น้อย3 นาทีผมออกโค้ก
สั่งน้ำมาแต่เขาไม่ให้หรอก
เขามาดูหลังร้านกันเต็มเลยเนี่ยมาดูดิ
นั่นแหละมันชอบ
พวกกัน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 
พวกกันพวกกัน
กูได้มาจากไหนวะเนี่ย แพงเปล่าวะ